คือเก่าผักขาแต่งามงาม ตัวน้ำ สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วจ้ะ มื้อนี้เดี๋ยวตำกุ้งสด สะตอ สะตอกุ้งสดพี่น้องจ๋า ข้าวปุ้นบ่เกี่ยวเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เอาไว้แกล้มพี่น้องจ๋า อ่ะ มา แล้วก็กินกับผักขา แล้วก็กินกับทูนพี่น้องจ๋า มา สโลว์ บ่ไรอย่าห่าง ย้ำ คือเก่าพี่น้องจ๋า กุ้งมันคาวพี่น้อง กุ้งมันคาวก็ต้องแก้คาวด้วยน้ำอมฤต <laughs> มาเจ้าจ้า มาพี่น้องมา ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ ไซส์บิ๊กบึ้มจ้ะ อ่ะ มาจ้ะ แซ่บ ทูน เอิ้นทูนพี่น้อง บางคนก็อาจจะบ่รู้ ทูนจ้ะ ก็จะให้หยำฟองน้ำเลยนะพี่น้อง แบบเดียวกันเลย มันเส้นน้อยหน่อย มา คือเก่า ผักขา แต่งามงาม ตัวน้ำ ผักขาเตะดังส้มเนี่ย ใหญ่แฮง กุ้งครับ ข้าวปุ้น เส้นยาว เส้นยาวครับ มีแต่หอมๆ <laughs> อันนี้ก็หอม อันนี้ก็หอม สูตรเก่าสูตรเดิม ข้าวปุ้นพันกุ้ง มา แล้วอันนี้แซ่บไปหน่อยมันกรอบ กรอบพร้อมแซ่บพร้อม ไม่เคยเบื่อ ควันขาตา อืม ยำ ยอด